วันนี้เอาใจ๋คุณผู้ชายเจ้า ฟิตเปรี๊ยะปึงปังเจ้า สูตรนี้เปิ้นมีจื้อตวย เปิ้นบอกว่า ขึ้นแล้วบ่ลง ต้องใจ๊จ๊างโขงย่ำเต้าอั้น สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วกับ phatta supasit ช่องสมุนไพร ตี้นำเสนอสมุนไพรหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบในก๋านจ้วยระงับยับยั้ง แล้วก็ฮักษาโรคภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นกับร่างก๋ายของเฮา วันนี้เอาใจ๋คุณผู้ชายเจ้า สมุนไพรสูตรนี้สำหรับคุณผู้ชายโดยตรง ฟิตเปรี๊ยะปึงปังเจ้า สูตรนี้เปิ้นมีจื้อตวย เปิ้นบอกว่า ขึ้นแล้วบ่ลง ต้องใจ๊จ๊างโขงย่ำเต้าอั้น อันนี้พัดบ่ได้ทะลึ่งตึงตังนะเจ้า เป๋นจื้อแบบนี้แต๊ๆ เลยตี้เปิ้นบอกมา สำหรับท่านชายใดตี้อยากจะลองใจ๊สมุนไพรบ้านๆ ลองผ่อเจ้า สูตรนี้ท่านใดตี้เกยใจ๊สมุนไพรตั๋วอื่นแล้ว มันยังได้ผลบ่เต็มตี้ ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเต๊อะเจ้า เด็ดสุดเลย พัดก็เลยมานำเสนอบอกหื้อคุณผู้ชายทั้งหลายได้ฮับฮู้ฮับทราบ เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นเลยเจ้า สมุนไพรสูตรนี้เด็ดแค่ไหน แบบนี้เลยเจ้า คุณผู้ชมเจ้า พัดมีสูตรสมุนไพรสมัยโบราณมาบอกท่านชายเจ้า บำรุงกำลังท่านชาย สมัยแต่ก่อนน่ะ ถ้าใผอยู่ละแวกแถวบ้านพัดเนี่ย เปิ้นจะฮู้ดีเจ้า เปิ้นจะปลูกกั๋นไว้แบบนี้เลย เพราะว่าเป๋นของดีเนาะ นั่นก็คือบอระเพ็ดเจ้า บอระเพ็ดบ้านพัดเปิ้นฮ้องว่า จุ่มจะลิงนะเจ้า สูตรนี้เปิ้นบอกว่าดีแต๊ๆ เลย เปิ้นกะใจ๊กั๋นมาเมินมานานเนาะ สมุนไพรต่างๆ ตี้ใจ๊กั๋นมา ท่านใดตี้ยังบ่เกยลองบอระเพ็ด ลองผ่อนะเจ้า วันนี้พัดมีสูตรเด็ดๆ มาบอกท่านชายเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆ เลย เปิ้นใจ๊กั๋นเป๋นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านของจาวบ้านทั่วๆ ไปนะเจ้า เปิ้นใจ๊กั๋นมานมมานานเนาะ อันนี้พัดต้องเกริ่นบอกก่อน ว่าเปิ้นใจ๊กั๋นแบบนี้จริงๆ ในก๋านใจ๊จุ่มจะลิงหรือว่าบอระเพ็ดในก๋านเพิ่มกำลังให้ท่านชายปึงปังนั้น เฮาจะใช้บอระเพ็ดแบบเนี้ยเจ้า เอาเป๋นแบบนี้เลย แล้วก็ตัดเป๋นท่อนนะเจ้า ท่อนประมาณสัก 1 นิ้วของเฮาเจ้า เนี่ย ข้อนิ้วของเฮาเต้าอี้นึ่ง คือ 1 นิ้วชี้ของเฮานะเจ้า ตัดไปเลย 1 นิ้วชี้ 1 นิ้วชี้ สามก้อม สามเข็ดนะเจ้า 1 นิ้วชี้แบบนี้เฮาตัดไปเลย ขนาดนี้สามอัน ต่อเหล้า 1 ขวดเจ้า เหล้าขาวเนาะ เหล้าขาว 1 ขวดขนาดนี้ สามอันต่อเหล้าขาว 1 ขวด แล้วก็หื้อใส่น้ำผึ้ง 1 แก้วเป๊กนะเจ้า แก้วเป๊กขนาดเนี้ยเจ้า สามข้อ ข้อนิ้วของเฮานะเจ้า 1 นิ้วมือของเฮาแบบนี้ สามอัน ต่อน้ำผึ้ง 1 แก้วเป๊กแบบนี้ ต่อเหล้า 1 ขวด แต่ถ้าท่านใดตี้รอดองเป๋นโหลเป๋นโถแล้วนะเจ้า อันนั้นหื้อใส่เก้าข้อ เก้าข้อแบบนี้นะเจ้า อย่างตี้พัดบอก ต่อน้ำผึ้ง 3 แก้ว อันนั้นสำหรับดองโหลใหญ่เนาะ แต่ถ้าเฮาดองเป๋นขวด เฮาก็เลือกแค่สามชิ้น ต่อน้ำผึ้ง 1 แก้วเป๊กแบบนี้ หื้อดองนาน 15 วันนะเจ้าเน่อ 15 วันค่อยเอามากิ๋น บ่อั้นตั๋วยามันจะบ่ออกเต็มตี้เนาะ อันนี้เปิ้นเน้นเลยว่าต้องเกินเกิ่งเดือนขึ้นไปถึงจะเอามากิ๋นได้ สูตรนี้เด็ดแต๊ๆ เจ้า เปิ้นบอกมา จาวบ้านจาวจ้องสมัยตะก่อนนะเจ้า บำรุงกำลังท่านชายนี่ เปิ้นจะดองกั๋นไว้เลย เป๋นโหลๆ เลยเจ้า โหลใหญ่เลย เปิ้นดองกั๋นไว้นะ เพื่อตี้ว่าจะกิ๋นไว้เมินได้นานเนาะ ยิ่งดองนานเต้าใดยิ่งดีเต้าอั้น เปิ้นว่าเอี้ยเจ้า ตั๋วยามันจะยิ่งออกมาเยอะเลย ลองทำต๋ามสูตรตี้พัดว่านะเจ้าเน่อ สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้า ท่านใดตี้ก่ำลังมองหาสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชาย ฟิตเปรี๊ยะนี่ ลองสูตรนี้ผ่อเต๊อะเจ้า เด็ดสุดเลย และนี่ก็คือสูตรสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชาย สูตรนี้ยิ่งดองเมินยิ่งคุณภาพยิ่งมากขึ้นนะเจ้า พัดมีสูตรเด็ดๆ ก็จะมาบอกแบบนี้เป๋นประจ๋ำเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อนกับสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชาย ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สวัสดีเจ้า 3 ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะเจ้า มาสอบถามอู้เอ่ยกั๋นเนาะ